โอเค stream แล้ว ลืมปิดนี่ชิบหายแล้วเนี่ย
นะ
เริ่ม ลุยลุยลุย ประเด็นคือต้องปาระเบิดไปด้วยนะเนี่ย งานหยาบ
เริ่มมาค่อนข้างได้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแรงแรงแรง
เอาง่ายๆนะไอเรือนี่ถึงไหน ก็ขี่ไปแล้วว่า
หืมเจ็บ ตาย
ไอเรือนี่ถึงไหนแล้ว ที่ผมแบบ
การเล่นการ
อือหือ
เกิดไม่ได้นะเพราะว่าทางมันนาน
คือไอเรือหอบยิง
ด้วยด้วย
ยิงไว
พยายามอย่าเกิด
พี่ช่วยคืออะไร คือมันจะยิงระเบิด
ใช่ใช่
อันนี้เสียงในเกมกบคนหมดเลย กบคนในดิสหมดเลยแต่พี่เอาเสียงดิสขึ้นด้วย ลืม
เกินแล้ว
โอเค
นี่หมด เห็นปะเห็นปะมันมันจะเคลียร์ให้เราด้วยเนี่ยเห็นไหม
อืม
ด่านแรก
มาอีกแล้ว โอ้โฮ ตายหมู่เลย
เออพี่อาร์มพี่อาร์มก็แค่โยนระเบิดลงไปตรงตรงนู้นน่ะ
นี่ตายหมดก็ไม่เป็นไรใช่ไหม
ตัว
เป็นไร
เอามาให้ป้องกันฐานใช่ไหม
เหรียญคือแบบ
ใช่ป้องแค่ป้องกันฐานพออะ
ขานจัด
วางระเบิดก่อนนะ
เฮ้ย
เย้ยโห
นึกว่าไอ้เรือนี้มันยิงฐานได้ด้วย ถ้ายิงฐานได้ด้วยนี่กัน ยุบเลยนะ
แพ้แพ้แต่รอบแรกอะพี่ อืม
แพ้แพ้แต่รอบแรกเลยอะถ้ายิงฐานได้
มานะอย่ามานะ
เออ นั่นแหละ
เดี๋ยว
อา มาแล้วว่ะ
เดี๋ยวค่อยๆไปวางระเบิดก็ได้นะ
ผมวางไว้แล้ว
โอเค เดี๋ยวพี่ไปวางด่าน ด่านสาม
บุ้งงานเยอะจัดเลย
พี่บุ๋งไม่มาเลยอ่ะคอมก็คือเป็นของผมแล้วตอนเนี้ย
<chuckles>
อืมยึดยึด
เอ้ยออกสื่อออกสื่อ <laughs> อ่ะอ่ะอ่ะโหเจ็บอย่างนี้ต้องโอ้โหพูดได้คำเดียวเผาหมด
ระเบิดบัฟเลยข้างล่างด้วย
ยิงไวจัดเลย
โอ้โห
เฮ้ยจูนยิงว่าวเลยเนี่ย
อะไรยิงว่าวอะไรยิงพูดด้วยเหรอที่พูดยิงเหรอยิงว่าวเดี๋ยวเดี๋ยว
กำลังตันเอ้ยกำลังยิงเลยดันตันไปอีก
ไงเสีย <laughs> เออไม่ใช่ก็เท่าน้อยหรือหรือหรือยิงเลนไม่ได้
แป๊บนึงนะ
เอ้ยมีคนออกอ๋อเขาเข้ามาดูปะ
ใช่
ใช่
เน้นอะไรเนี่ยเน้นป้องกันดีกว่ารู้สึกไม่ไหว
นี่ผมถือเลือดมาด้วยนะประเด็นนะคือแบบสายสายเลือดอะ
นี่แย่งยิงซะเลย
โอ้ยดูเลนกับลิลลี่หน่อยพี่อะที่เป็นอ้วนนะ
ไม่ไอ้นี้มันอยู่ตรงนี้ไงผมก็เลยหนีมา
<laughs> คือง่ายๆเลยใช่ไหมหนีสนามรบ
ไปลอง
โอ้
เออเต็มครับเต็ม
เพื่อหลบไม่ทัน
เอื้อหนีมานี่ยังโดนขอลงด้วยได้ไหมครับอ้าวตาย
ไอ้รอบนี้รู้สึกเสียเหรียญน้อยลงว่ะหรือว่าเราชินไปละ
เรากำลังเริ่มเป็นเริ่มเป็นงานโอ้โหเจ็บนะเนี่ยซอมบี้ตบเราไม่เข้าหรือยังไงวะรู้สึกอึดขึ้นว่ะ
อืม รู้สึกอื่นกันด้วยประเด็นอยู่ข้างบนไอ้เหี้ย
ด้านนี้เกิดแดงเนี่ยคุณ
เกิดเลยเกิดเลยเกิดเลย
เอาเลย
มีกี่นาทีแล้วล่ะถ้าพี่แบบเหลือพวกแบบยี่สิบอย่างเงี้ยก็จะไม่เกิดแต่ของผมไป
ปู่เขาจะลงด้วยปะ
ตายครับ
แล้วพี่ปืนกลมันจะยิงเข้าไหมวะ
มาแล้วไงพี่เอ้ย
ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ
งั้นปืนไฟก็เหมือนเดิมแล้วกัน
มาไป
<laughs> เหมือนเดิมแล้วกันพี่
เพื่อ
<laughs> ใช้พกยิงเข้าใช้พกยิงแล้วมันเข้าเฉย
กลน่ะไอ้บอสไอ้บอสได้ยิงกล
งอน
เอ้ยชิบหาย
ได้ง่ายเลย
ใช่บอสยิงกลมันจะเข้า
จุนไปรอ จุนโดนงอนแล้วโดนงอน
เกิน
ต้องวางสักอันเดี๋ยวค่อยวางก็ได้
อากูงอนอากูงอนอุ้ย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 นี่ซอมแดง นี่ซอมแดงพี่ปล่อยซอมแดงออกไปแล้วให้เรือเหาะมันฆ่าได้
ก็เดี๋ยวผมขึ้นให้เดี๋ยวผมขึ้นให้
เบื่อ หืม
โอ้ไม่ทันว่ะ
ไม่เป็นไร
ต้องแก้แล้วล่ะแก้สถานการณ์ด่วนเลย
สถานการณ์มันคือด่านสี่นะจำไว้ด่านสี่คือผมจะขึ้นไปอยู่ข้างบนให้
ปลาอย่างเงี้ยแหละ เดี๋ยวพี่ปลา
แดงเยอะเยอะป่ะตอนนี้
ตามมาแล้วจ้า
หืม
อืม
ตอนนี้ยังพิมพ์คุยไม่ได้เลยเนี่ย <laughs> ติดติด
อืม
ทำไมฝั่งนี้ดูดูดูอ่อนแอจังวะ
มานาหมด มันมีซอมแดงไง
ฮะ
มีซอมแดงมา
ฝั่งนู้นก็มีนะ
มีเหรอ
มี มีเหมือนกันเลย
มันมี
อืมหา
กี่ทางอะมันมีมันมีแค่สองทางเองตอนนี้มันมีสามทางไงมันมีสามรูออก
หาซะด้วย โหไม่ถูกซะด้วย
โอ้ยมานาหมดเลยอะ
คุยโทรศัพท์อยู่เดี๋ยวมาใหม่
เดี๋ยวไปวางระเบิดนะกลับระเบิดเดี๋ยวไม่ได้วางเลย โอ้
ต้องวางเยอะๆไหม
วางทันไหมเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวเราดูก่อน วางมาเลย
ไม่ต้องวางก็ได้วะ
เนี่ยไอ้ด่านด่านสี่ด่านห้าคือมันจะมาสาม สามคันมั้ง
ช่วยยิงนะจ๊ะเออเข้ามา
แดงแดงแดง
มา
อุ้ยเต็มเลย
เพื่อ
โอ้ยนั่นแหละนั่นแหละ
ถ้าใครมีพรมก่อนก็พรมไปเลยเนี่ย
สีแดงก็ลงเลยนะ จะได้เก็บรอบใหม่
โอ้โหโอ้โห
อืม
เฮ้ยว่าบาร์วอดวาร์ป เฮ้ย หายไปต่อหน้าต่อตาเลยเนี่ย
เก็บเลือดให้เพื่อนนะ
แล้วกันแล้วกันแล้ว
โอ้โห อุ้ย มันกระหน่ำยิงฐานอยู่นะจริงๆนะ
มันยิงฐาน
ถ้าไอ้ ถ้าไอ้พวกคอมวิ่งมาลงฐานมันก็ตายหมดไงอุ้ยเจ็บแก
เว้ย เอาวะ
ตายสามรอบคือผมไม่นั่นนะ
ผม
ได้แดง
ผมยังไม่ขึ้นอะไรเลยเนี่ยผมยังไม่ตายเท่าไหร่เลยเนี่ย
ไม่ขึ้นเลย
เกินเกิน
ไม่ค่อยตายเหมือนกัน
ยังไม่ได้ ยังไม่ได้เขียวเลยนะจริงๆนะ ง่ายเกินบอกเลย
โอ้ ย
คุณกันให้อยู่ใช่ไหมอืม
ผมตันให้อยู่ผมตันฐานให้อยู่ตอนนี้
โห
โอ้ยตายตายตาย
โหขึ้นไปอ่ะ โหโหซอมแดง
ตันให้แล้วจ้าไม่ไหวแล้วนะซ้ายนะซ้ายแตก
โหตายเหมือนกัน แตกหมดแตกหมด
ไม่อยู่ตามไม่อยู่ร้านให้สองทางด้วย
โหตันปุ๊บตายปั๊บเลย
คือ ตัวนึงตัวนึง
โอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บอืม
ได้ได้แดงแล้วได้แดงแล้ว
โอ้ยเฮีย อุตส่าห์ที่อินฟินิตี้มาไอ้บอสเฮีย
จะหมดแล้วน่าจะหมดแล้ว ผมน่าจะได้อยู่แหละ
โอ้ยทำไมผมตายรัวๆแล้ววะตายเนี่ย
ตุ่มๆสวย
เอ้ย สวยงามโอ้โห
จริงๆเราไม่ต้องยิงนะเราก็นำยิงบอส
ก็ได้อยู่แต่มันจะไปตบไอ้ฐานนะพี่ ฐาน เอ้ย
อันนี้ขอนะเกรดสิบขอนะ
โหสิบแปดน่าอนา
โอ้โห
เฮ้ย
ใจมาก
เฮ้ย
ดวงกูไม่มีแค่ยี่สิบเจ็ดแล้ววะ สิบแปดพี่นิก
อนาจใจขนาดนี้เลย
เอ้ยเราสามคนมันต้องการอะไรวะกระท่อมน้อยได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนับดูก่อนนะหกสิบห้า
เอาอะเอาเรื่องด่านนี้
ลบ ใช้ประมาณสิบเอ็ดเหรียญ
<laughs>